อาชิวอาชิวอาชิว
ทำยังไงล่ะ
อย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอาณาจักรมิรามิราอีกนะ
แล้วก็ลากพ่นควันออกมาด้วย
อาชิว แถมสิสักหนึ่งที
เอ้ย
เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราต้องกำจัดมัน
เดี๋ยวก่อน
ว่าไงนะเรน
ฉันว่านั่นไม่ใช่ความคิดที่ดี
ทำไมล่ะถ้าเราไม่กำจัดมันเราจะตกอยู่ในอันตรายนะ
ฉันรู้ แต่เราต้องหาทางแก้ปัญหาอย่างสันติตามแบบของเจ้าหญิงสิ
ตามแบบอย่างของเจ้าหญิงเหรอ ความคิดดีมากเลยแล้วเจ้าหญิงจะทำยังไงล่ะพอมอ
ก็อย่างเช่นเรียกอัศวินผู้กล้ามาช่วยเรายังไงล่ะ
หม่อมฉันจะปกป้องเจ้าหญิงเองพอมอ พอมอเหรอพอมอทำไมต้องเป็นหม่อมฉันด้วยล่ะไม่เข้าใจ
ถ้าเป็นเจ้าชายไบรท์ฉันแน่ใจว่าเขาจะมาช่วยเราสมกับเป็นอัศวินแน่ๆสู้ๆนะพ่อโม
คงไม่เลวร้ายแล้วนะ
ว้าเรามาแล้ว ถึงที่เราสู้กับมังกรโบเพื่อให้ได้มาซึ่งสันติภาพในอาณาจักรมิรามิราอย่าทำพลาดนะ
ครับเสด็จพ่อ
โอ้ยมีอะไรตรงโน้นอ่ะ ไม่ใช่เจ้าหญิงจากอาณาจักรดวงอาทิตย์หรือเปล่านะ
ฟาบา
ได้โปรดถอยไปตรงนี้อันตรายเสด็จพ่อขอให้เกียรติหม่อมฉันเป็นผู้สังหารมังกรเถอะ
สำแดงฝีมือให้พวกเขาเห็นไปเลยลูก
จงยำเกรงข้าเพราะข้าคือเจ้าชายที่โอกลัวเหรอจะกลัวดาบของข้างั้นเหรอมาสิมาสู้กันเลยมาเลยมาเลย
ตัวกระเปียกเดียว
เขาจะไม่ลงมาใช่ไหม
ตอนนี้มังกรสนใจอย่างอื่นแล้วตอนนี้ต้องเพ่นแล้วล่ะพอมา ว้ายไฟเสด็จพ่อความร้อนของไฟรุนแรงมากเลยหม่อมฉันว่าเราควรถอย
พี่โอ นั่นมาแค่ควันนั่นน่ะ
นั่นนะ จริงเหรอหม่อมฉันคงถูกมังกรโบหลอกเอาแน่ๆเลย
สู้เพื่อชาวอาณาจักรมีรามีรา มิรา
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 มิรามิรา
มิรามิรา มิรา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 
มิรา
มิรามิรา
มิรา
มิรา
นี่เป็นอะไรเนี่ย
นี่เป็นการเต้นรำโบราณของบรรพบุรุษเราเพื่อบรรเทาความโกรธของมังกร
ได้โปรดช่วยถอยไป
เราทำอะไรไม่ได้แล้วพวกเรา เรายอมแพ้กันเลยดีไหมฮะ
นี่ฝ่าบาทกำลังบอกว่าไม่มีการเต้นรำไหนจะช่วยให้มังกรสงบลงได้ใช่ไหม
ถูกต้องไม่มีการเต้นรำใดจะช่วยมังกรสงบลงได้แย่จริง
คงจะดีถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องควันได้อะเนาะ
แต่ว่ารูใหญ่ข ขนาดนี้ไม่มีทางที่เราจะปิดได้หรอกนะ
หมดหวังโพโม
อ๋อ โอ้นี่เป็นจุดจบของอาณาจักรมิรามิราเหรอเนี่ย หมดกันเลยจบสิ้นทุกอย่างแล้วอ่ะ
เสด็จพ่อถ้าเกิดเราปั้นลูกบอลหิมะแบบนี้แล้ววางบนปล่องภูเขาไฟล่ะ
โอ้เป็นความคิดที่ดีมากงั้นทำเลย
เร็วเข้าเรนไปช่วยพวกเขากัน
โพโม โอ้ยโพโม
เอา
โอ้ย
เรียบร้อย
โอ้
เดินหน้าทหารเข้มแข็งหน่อย เอาเลย เย้ เจ้าหญิงแรงเจ้าหญิงไป ปล่อยให้ราชการส่วนที่เหลือเถอะ ช่วยไปที่บ่อน้ำพุร้อนที่ตีนเขาแล้วทำร่างกายให้อบอุ่นหน่อย
เขาบอกว่าบ่อน้ำพุร้อน
เราไม่ชอบความหนาวใช่ไหมงั้นไปที่น้ำพุร้อนกันเลยน้ำพุร้อนน้ำพุร้อนเอ้ยนั่นสิอยู่นั่น
อ๋อไหนอะ
มาสิเร็วเข้า
อะไรตรงนี้มีอะไรบางอย่าง
รถยนต์น่ะ
ไปดูกันเถอะเร็ว
ไลโอนี่ ระวังนะไลโอนี่
ไม่เป็นไรนะ ไฟ เรน เป็นอะไรไปอะไลโอนี่ฉันเป็นห่วงเรื่องมังกรโบ
ตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วล่ะนะ
เราปิดปากปล่องภูเขาไฟต่อให้ควันออกมามากแค่ไหนก็ไม่เป็นไรพวกเธอเข้าใจผิดเหตุผลที่มังกรโบปล่อยควันออกมามากก็เพราะว่าเขาหนาวต่างหากล่ะว่าไงนะ
ว่าไงนะ
โอ้ยเขามีแต่หวัดหมูนี่หวัดมังกร
แต่รู้ได้ยังไงว่าเขาไอเพราะความหนาวฉันเข้าใจความรู้มังกรโบด้วยการสื่อสารกับเขาผ่านศิลาในปราสาทนะสิ ขอบคุณมากนะ ศิลาเหรอศิลามังกรมีรามีรา
หาศิลามังกรแล้วท่านจะเข้าใจเองทุกๆอย่างนั่นแหละ
มันเป็นศิลาที่ก่อกันเป็นแก้วในกระเป๋าไฟของมังกรโบศิลาเป็นสิ่งจำเป็นเพราะมันจะเปลี่ยนการให้พรแห่งดวงอาทิตย์มาเป็นความอบอุ่นให้กับอาณาจักรมิรามิรา
ผู้ชายคนนั้นที่เขาบอกเราหมายความว่าไงอ่ะ
โอ้ยแย่เลย
เสด็จพ่อของข้าราชาวอลราชาแห่งอาณาจักรแห่งเปลวไฟได้ประกาศให้สังหารมังกรโบได้ลุยเลยเสด็จพ่อลุย
รำคาญของเจ้ามังกรนั่นคือ มันไอบ่อย
เยี่ยมไปเลย
อะไรเฮ้ยอะไร เอาแยะ
เสด็จพ่อ
ว้ายมันไอนะ
เราต้องทำอะไรสักอย่าง
ใช่ต้องทำอะไรสักอย่าง
ทำยังไงดีล่ะ
ทำไงดีรู้แล้วลองพาเขาไปที่น้ำพุร้อนทำให้ตัว
ความคิดดีมาก ฟ้าฟ้าไฟ
เรเรเรน
พลังโปรมิเนนซ์แปลงโฉม ทวินทวินเกอร์บลูมิ ขอให้มังกรโบรักให้อบอุ่น สำเร็จเธอทำได้
แต่เจ้าหญิงเราไม่ควรอาบน้ำตอนเป็นหวัดนะโพโม
เราทำอะไรลงไปอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูเขากันดีกว่านะ
ถึงหม่อมฉันจะอยู่กับเจ้าหญิงด้วยก็แต่กลับล้มเหลวไม่เป็นท่าเจ้าหญิงแกสะใภ้หม่อมฉันด้วยโพโม
หลังภูเขากลายเป็นน้ำพุร้อนแล้ว
มังกรโบเป็นยังไงบ้างอะ
เป็นไปได้ยังไง
บอกกันว่าน้ำพุร้อนจะช่วยรักษาโรคภัยทุกชนิดมังกรโบก็เลยหายหวัดแล้วไงล่ะสบายแล้ว
เป็นอย่างนี้นี่เอง
ขอบคุณพระเจ้า
เราทำได้ดีเลย
หม่อมฉันว่าคำว่าดีอาจไม่พอนะโพโม
ดูนั่นดิ
ฮะเมฆหายไปแล้ว
นี่เป็นพลัง Prominence ถ้าข้าได้ใช้พลังนี้แล้วก็
ว้าเสียดายจังที่เจ้าหญิงต้องกลับแล้ว
เราจะกลับมาอีกค่ะสัญญานะได้เราสัญญา ขอบคุณสำหรับของที่ระลึกนะ
หม่อมฉันพีเออจะไปทุกที่ทุกเวลาตามที่เจ้าหญิงต้องการ
โอเค
เอาล่ะมาดูระดับพลังเจ้าหญิงกันพอมอ ลูกบอลแก้วจงบอกมา โอเค เจ้าหญิงผ่านแล้ว ยอดไปเลย
เราทำสำเร็จเราผ่านการทดสอบแล้ว
เจ้าหญิงแค่ผ่านระดับเจ้าหญิงฝึกหัดเองพยายามตั้งใจและทำให้ดีอย่าทำให้หม่อมฉันผิดหวังแล้ว มัน เกิดอะไรขึ้นกับของที่ระลึกที่เอากลับมาล่ะโพโม
อ๋อ ของที่ระลึกเหรอ
โอ้ นี่มาจากน้ำพุร้อนจากอาณาจักรมิราใช่ไหมใครเป็นคนช่างคิดเอาของขวัญนี้ให้เรากำลังปวดหลังอยู่ด้วยลองใช้ก่อนก็ดีโอ้ยอันนี้รักษาอาการปวดหลังและเส้นแขนยังช่วยให้ผิวนุ่มและอ่อนเยาว์ด้วยโอ้ย
ฉันอยากทำเครื่องประดับสวยๆจังเลย
ที่สำคัญกว่านั้นเราต้องทำอะไรสักอย่างกับเหตุทะเลาะระหว่างเผ่านีอาม เจ้าหญิงแฝดแห่งโลกมหัศจรรย์ตอนต่อไปพบกับการตกแต่งที่สวยงามต้องทำให้สุดฝีมือ และท้ายที่สุด
ดวงชะตาประจำวัน
ไปดูกันค่ะ วันนี้ ทุกอย่างจะเต็มไปด้วยพลัง
ต้องร่าเริงเข้าไว้
แค่ใช้กิ๊บติดผมทุกคนก็จะรู้สึกสด
ทุกคนก็จะรู้สึกสด